พอดีมันมีรูปหลุดออกมาที่มันแบบเอ้ยเหมือนกับเราแบบเป็น pretty boy อะไรอย่างเงี้ยหลายคนออกมาแฉว่าเอ้ยเนี่ยเราเคยทำงานอย่างนี้มาก่อนจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับก็เคยเดินแบบครับ
อา
คือวันนั้นเป็นงานที่เปิดร้านใหม่ของพี่ครับ
อืม
ก็พี่เขาก็โทรมาชวนให้ไปเดินแบบครับนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเป็นท็อปเกย์ก็ไปเดินแบบตามปกติอะครับผมก็ถอดกันทุกคนเลยครับ
อืม อืมตอนนั้นเราคิดนาน
ตอนนั้นไม่มีกล้ามเลยครับตอนแรกผมไม่รู้ครับว่าจะต้องถอดเสื้อด้วยครับ ก็ตอนนั้นไปถึงปุ๊บก็ ถอดเสื้อด้วยก็ต้องครับก็ทำไปครับอ๋อไม่มีครับคือผมแค่ทำงานตรงนั้นแล้วก็จบแล้วครับผมก็ไม่ได้กลัวครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับครับผมเห็นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเพราะว่ามันอยู่ใน โลกโซเชียลอยู่แล้วครับเพราะพี่ๆเขาก็ถ่ายรูปเก็บไว้อะไรอย่างนี้ครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คนคิดกันนะครับจริงไม่ได้เป็นครับก็ลองพิสูจน์กันได้ครับผมไม่ได้เป็นเก้งกวางครับ <laughs> ได้ไม่กลัวครับเพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดครับเพราะว่าเราก็ทำงานของเราก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเราก็ไปเดินแบบตามปกติครับ